ช่วงตอนที่จะเบิกล่วงหน้าเนี่ยกับส่งสลิปโอนเงินแต่ว่าปิดชื่อไว้ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็คือไม่ได้สังเกตแหละเอาไว้ง่ายๆเขาแบบเออเนี่ยตอนนี้อยู่ห้องพยาบาลแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องพ่อจะไม่ได้รักษาอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงไงช่วงที่โอนตังไปเสร็จเขาก็โทรหาผมนะโทรไปบอกว่าเออขอบคุณมากนะครับพี่เบิร์ตอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเออเดี๋ยวจะทำงานให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็บอกเออไม่เป็นไรครับก็ตั้งใจทำงานแล้วกันนะไอสิ่งที่คุณขอบคุณนะไม่ต้องพูดขอบคุณผมขอแค่ทำงานได้รับมอบหมายไปให้ดี ไม่ได้ขออะไรมากกว่านี้เท่านั้นเองคือการขอบคุณผมไม่ได้มีบุญคุณต่อกันเสร็จนั่นแหละครับวันรุ่งขึ้นขอลาออกต้องทำการคืนเงินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจะผ่อนคืนผ่อนอะไรเงี้ยคือสมมติเขากู้นอกระบบเดี๋ยวจะไปกู้ด่วนเขาก็ต้องมีเครดิตใช่ไหมแต่เขามากู้กับบริษัทเขาไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องมีเครดิตอะไรเลยว่าง่ายๆเรียกว่าความเชื่อใจล้วนๆพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บผมก็รู้สึกเอ๊ะเราให้ไปแบบนี้ตอนเดือดร้อนนึกถึงเราผลลัพธ์ของความเห็นใจได้ผลลัพธ์มาแบบนี้ก็คือวันรุ่งขึ้นโทรมาลาออกแล้วไอ้สิ่งที่ขอบคุณเราไปล่ะคืออะไรซึ่งผมก็คิดถ้าคนปกติถ้าป่วยจริงก็ขอหลักฐานว่าป่วยก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรคุณไม่อยากให้เห็นว่าป่วยอะไรคุณก็คุณก็เบลอไว้ก็ได้ขอหลักฐานโอนเงินไปรักษาจริงไหมไม่มีไม่ให้อะไรเลยทั้งสิ้นเหมือนกับผมคิดเลยถ้าเป็นแบบนี้แม่งมิดแน่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นติดพนันเอาไปใช้ที่มันไม่เกี่ยวกับรักษาพยาบาลแต่ตอนมาขอขอเป็นค่ารักษาพยาบาลความรู้สึกเราก็เลยรู้สึกว่ากูโดนอีกแล้วมันเหมือนคนใกล้ตัวคนที่เราเชื่อใจแล้วก็โดนหักหลังแบบนี้อีกแล้วครับ